เปิดค่าตัวใบเตยสุธีวันติดท็อปแพงสุดของวงการลูกทุ่งไม่แปลกใจทำไมถึงรวย คืบหน้าล่าสุด Forex ทรี ดี พนักงานอัยการส่งหนังสือแนะนำให้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีก สิบหก คนในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex ทรี ดี ซึ่งก็มีรายชื่อของดีเจแมนพัฒนพลและ ใบเตยสุธีวันปรากฏอยู่ด้วยโดยทางด้าน ดี เอส ไอ ได้มีการประชุมสรุปคดีแชร์ Forex ทรี ดี ก่อนเตรียมทยอยออกหมายเรียกผู้ต้องหาล็อต สิบหก คนเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน โดยทางด้านดีเจแมนใบเตยโดน สาม ข้อหาต้องเดินทางเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา สาม ข้อหาหลักคือ หนึ่ง ฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง สอง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน สาม ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกงเหมือนกับล็อตพิงกี้ และต้องบอกเลยว่าใบเตยสุธีวันรวยอู้ฟู่ช้อปปิ้งเดือนละ ห้า ล้านบาทเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของสินค้าแบรนด์เนมทุกแบรนด์ซึ่งงานนี้เราจะพาไปเปิดค่าตัวใบเตยสุธีวัน หลังขึ้นมาเป็นตัวท็อปของวงการลูกทุ่งไทยโดยใบเตยสุธีวันเคยเปิดใจในรายการ Woody Help Me Please การเป็นนักร้องของตนเองนั้นเป็นไปแบบค่อนข้างที่จะก้าวกระโดดเนื่องจากดังภายในปีเดียวเอง จากเพลงสุดฮิตอย่างแน่นอกและทำให้ค่าพุ่งสูงขึ้นเป็น สามแสน บาทต่องานเลยทีเดียว